มึงมองอะไรทำงานให้มันเหมือนแดกเหล้าบ้างมึงอ่ะ อ๋อให้มันขันแข็งหน่อยดิ ทำ1 วันหยุด3 วัน
เจ๊ก็เอาไปลงโซเชียลเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ใครเห็นก็โอ๊ยจี๊ดสลบอีกขยันจังเลย
ใครมึงอ่ะ มึงอ่ะเหรอเขาจะกรี๊ดมึงอ่ะเหรอ
จี๊ดดิโอ้โหยังอัดดีกับเจ๊โอ้ยอายเขา
โอ้โหอย่างมึงอ่ะอายเหรอ
เดี๋ยวสาว ว่าใครเห็นก็ว้ายสวยกันเลย
อะไรนะ สาวเขาจะพูดว่าไงนะ
หล่อจังเลย
หล่อจังเลย เขาพูดกับใคร
คุยคนเดียว ไม่รู้เจ๊ว่าอายเขาหัวแล้ว FC ครับรักทุกคน ขายโสดทักมาได้
ใครก็จะทักมึง
ทักเจ๊มาไงติดต่อให้หน่อยว่าอย่างงี้ เอาไปถากหญ้าหลังบ้าน
เอาไปถางยายังคิดหนักเลย
ไปขึ้นเลยขึ้นเลยเดี๋ยวเอาให้